ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ และก็ขอฝากไอดนธนาดลกับน้องอาอายสกุณาพรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆด้วยจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณกำลังแรงใจด้านหน้าเวทีนะครับขอบคุณความหักความแพงพี่น้องที่ให้กับน้องอาอายสกุณาพรน้องดนธนดลกับครับเอาอีหลาไปรับรางวัลน้ำยาซะก่อนนะครับขอบคุณความหักความแพงขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีขอบคุณพี่น้องทั้งไลฟ์สดน้ำพร้อมนะครับที่กำลังซื้อบัตรเข้าชมในกลุ่มปิดอยู่ในขณะนี้มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องท่านด้านนอกนะครับมาฮอดมาถึงแล้วจอดรถจอดล่าแล้วหาหมองนางเด้อพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาด้านในหมอลำเสียงวิหกนพพงศกรนำผลงานปีที่สี่มาฝากพี่ฝากน้องทางศรีสะเกษฝากอีกจักหนึ่งคณะแน่เด้อพี่น้องเด้อฝากลูกสาวหลานน้องอาอายสกุณาพรน้องดนธนดลละกะสมาชิกทุกๆท่านในหมอลำเสียงวิหกนพพงศกรปีที่สี่เอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้องนะครับขอบคุณครับกระตาหน่อยอยู่ทางเทิงพุ่นใส่เงินมาได้มันเฮีย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> วันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับพอกันครับพี่น้องทางทางใดก่อนพี่น้องคุขันบ่หรือยังก่อนเมื่อกี้เพิ่นมาอยู่ผมหลง <laughs> ครับขอบคุณพี่น้องทางปางกูนะครับขอบคุณปางกูมือนี่นะครับเอาอีหลามาบอกกับพี่น้องเฮาสก่อนนะครับเอาน้องโดนก้อนก็ได้ครับ
ครับผมดนธนดลสวัสดีพี่น้องครับผมและก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผมจากพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับและก็ขอสวัสดีพี่น้องนะครับผู้ที่รับชมทางไลฟ์สดนะครับผมขอขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับผมจังใดก็อย่าลืมนะครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องทางศรีสะเกษน้ำแน่กันแล้วกันครับกางเกงพี่งานลูก
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ และก็ขอฝากไอดนธนาดลกับน้องอาอายสกุณาพรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
เอาขอเสียงเนี่ยเพิ่นสิเอาบ่
เอาอีหลาบ่จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับช่วงนี้ประชาสัมพันธ์ไปถึงคณะกรรมการท่านเจ้าภาพนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเชิญด้านหลังเวทีเพื่อเปิดการเปิดงานให้พี่ให้น้องได้รับชมผลงานการแสดงหมอลำเสียงวิหกปีสี่ยังเต็มรูปแบบกันแล้วกันนะครับเอาอาจารย์นะครับอีกจังหนึ่งผลงานเพลงก็ได้ก็แล้วกันทาห้อยใจบั้งไฟแสนนะครับทาคณะกรรมการอีกอย่างหนึ่งผลงานเพลงนะครับ
พี่ยอดครับ
ครับ
พี่ยอดครับ
ครับ
เอากรรมการพร้อมเรียบร้อยครับ
พอพร้อมแล้วใช่ไหม